จั่นลั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้วัยรุ่นลงเอาก่อน
แม่นหยัง ปลาค่อวะ
แม่น แม่นบ่ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาปล่อยให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ พุ้น พุ้น
เอาเลย เห็นบ่
ปลา
เฮ้ย
ปลาบักใหญ่ ปล่อยออกมา ปล่อยออกมานู่นนะ ปล่อยออกมาเทียบนู่นน่ะ ปล่อยออกมาเทียบใส่ เออ ปล่อยออกมา มาเทียบใส่มือนู่นน่ะ เดี๋ยวปล่อยให้ชมก่อนพี่น้อง
ไป
โอ้ อ๋อ จับเบิ่งนู่นค่ะ จับเทียบเบิ่งนู่น
มันไปเนาะ
โอ้
ได้อยู่ 2 โล
โอ้ เด้อ เบิ่งได้อวัยรุ่น วัยรุ่นจับปลาพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เอ้ย เอา
ว่ามันเข้าอันนี้นะ ปลาตัวเห็นว่านนี่มันนะ
เออ
คือว่าสิจับอยู่เนาะ คือเอา
น่าสิโลครึ่ง 2 โลบ่เด้อตัวนี้ โอ้ย เข้าไปได้ในจั่น เอาแค่นี้พี่น้อง